ผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบห้า นะจ๊ะ วันนี้ผมผมมี นี่ครับกองหน้าอินเตอร์นะผมจากแพ็คอ่าอะไรวะ Player of the Week ของ ยู ซี แอล นะผมร่างนี้ ใช่ไหมวะ เออใช่ครับผม อันนี้เป็นมาคุสตูรามนะผมเป็นลูกชายของ ลิลิยงตูรามนะครับ สไตล์เป็น Goal Poacher นะผม แล้วก็ ไปดู stat อะ มี เกมรุกนะผม เก้าสิบเอ็ด นะเราเน้น เก้าสิบ ขึ้นนะผม speed นะผม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ ไม่สองอย่างนะ โอ้ น้อยจัง อันนี้เป็น skill นะครับผม ผมจะไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ตัดไปไว้นะ คลิปไปเจอในเกมดีกว่านะว่าไอ้ตูรามร่างนี้มันจะตึงแล้วนะ
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาตามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา
ผมตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ ไปครับ มาคุสตูรามของเรา โหเราต้องรอโหลดอีก หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ สามหมุนนะผม โอ้ มีคนทำความสะอาดด้วย คอนซาโล ซัปโปโล ทีมสุภโชคนี่หว่า เอ๊ะแต่ผมไปดูทีมเข้ามาทีมเขาดูตึงๆอยู่นะ แต้มไอ้อะไรวะ อุ้ย ทำไมเขายืนหน้าหลายคนนะวะ หลังสามเอง เดี๋ยวว่าเราต้องเน้นรับนะผม เกมนี้ เอา อะไรครับเนี่ย อยู่ดีก็ได้บอลนะผม เจ๋งจัด ไปเลยครับซอน พลิก ชีพ โอ้โห แล้วยังไม่ได้ครับ ตูรามนี่เราน่าจะลองเปิดหม่งสักหน่อยนะผม ลองให้เคียซ่าเปิดสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมี เฮ้ย เอ้า ซาร่านี่หว่า เอาชิบหายแล้วครับทีนี้ ว่าจะมาลองเปิดหม่งครับ แม่งลืมเอาเคียซ่ามาด้วย ไม่เป็นไรครับ เรามีคิมมิดอยู่นะ แล้วให้คิมมิดเปิดก็ได้ครับผม เราไม่ยากหรอก <coughs> ไปคิมมิด ยังได้อยู่ครับ ผมวิ่งแล้ว ซาร่า โอ้โห ไม่ได้ครับ อ้าว มาแล้วครับ เข้าทางซาร่าแล้ว ตูรามลูกนี้ครับ ไม่เหลือผม โอ้โห จากลูก น่าจะสกัดบอลพลาดหรือเปล่า นะครับผม เด้งมาใส่ เด้งให้ซาร่าใช่ครับ ก็ โอ้มีมิเชลปาตินี่ด้วยครับยัดแค่ โอ้ยผมอยากได้นะนโปเลียนลูกหนังนะผมชอบฉายาครับแม่งเท่ดี นี่ครับตูรามแม่งโอ้โหมึงโง่ทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้ต่ำขนาดต่ำขนาดนี้มึงไปโหม่งครับผมแหมนึกว่าวานเพอร์ซี่เคียวเลเฮอร์อีกที่ยาวไปแล้วครับซอนเดอะบอยกาโดปาตินี่โอ้โหไม่ได้ครับเดลเลาะคืนมาที่เคียวเลเฮอร์แล้วเปิดยาวครับเคียวเลเฮอร์ซ้ายโดกูยังจับไปได้แล้วปาตินี่เสียให้คิมมินแจครับแทงครับลูกนี้ซอนเฮ้ยเฮ็ดหยังเฮ้องงเลยครับทีนี้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย <coughs> ซาร่าคิมิดเอ้า <laughs> โอ้กูจะรั่วอะไรครับเนี่ยมาในมามาที่ The Boy ซาร่าอีกทีคิมมิดลูกนี้เปิดมาตูลามโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับแม่แต่ว่าไม่เข้าเหมือนเดิมนะผมผมเมื่อกี้นะเข้าก็ล้ำหน้าครับผมไม่ได้อะไรเลยเดอะบอยมาที่นูเนสแล้วแล้วเคลียร์ไปก่อนครับมาเทอุสไม่ต้องตามครับไม่ต้องตามเหนื่อยฟรีครับผม <coughs> โทนี่ดำมาที่เนเวสเดอะบอยนูเนสอ้าวโหเราจะชิ่งกันครับลูกนี้เจเรมี่โดกูแล้วโอ้โหคิมมิดมึงหม่งสู้นุนเยสไม่ได้ได้ไงเนี่ยโอ้โหเจอเลยครับคิมมิดผมโอ้เจอลูกเปิดของเจเรมี่โดกูครับผมนะครับให้เขาดูไฮไลท์สักหน่อยครับแล้วเปิดมาโอ้โหคิมมิดครับผมขึ้นเทคสู้นูนเยสไม่ได้นะผมแหมผมบอกเลยถ้าเป็นดอลเลาะเนี่ยไม่เหลือครับแต่มันเป็นคิมมิดไงเข้าใจหรือเปล่านูนเยส ตูรามโอ้โหยังไม่ได้ครับ มาที่โดกู เดี๋ยวเสียบแม่งเลยเนี่ยสัส ดิวันโดโอ้โห ยังไม่ได้ครับดิวันโด เอาละครับนูนเยสแทงมาที่เนม่า เนม่าจะล็อกนั่นไง ดอลเลาะสวยครับ เพชรในตมเหมือนกันครับดอลเลาะ ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ จากคลิปที่เอามาเล่นนิดเดียวนะครับผมกลายเป็น โคตรโหดเลยครับผมเอายืนตำแหน่งหลักเลยนะ ยืนคู่กับคิมแจครับผมเพราะว่าแม็กไกว drop ไปก่อนครับช่วงนี้ ต้องเปลี่ยนซ้ายใหม่นะ ขวาซาร่า อืม เฮ้ยคาฮาโนกูล เออมาเล่นกลางนี่ นี่ครับคาฮาโนกูล โอ้ยอยากเอาสุภชัยลงกันนะแต่ มันเป็นคลิปของตุลามแล้วผมจะมาสุภชัยมาเล่นก็ไม่ได้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าตุลามมันน่าจะตึงกับสุภชัยเลยนะ <coughs> มาครับคาฮาโนกู คิมิด แทงขวามาครับซาร่าโอ้โหยังไม่ได้ นูนเยส ให้มาที่ปาตินี่ คิมิด เคลียร์ไปก่อนครับโอ้โหซาร่าขึ้นเทคไม่ได้แล้ว เขาฮานุกูมาครับที่ซาร่า ซาร่าซาร่าไปรอเขาฮานุกูมาเขาฮานุกูโอ้โหสปีดยังสู้ไม่ได้ครับ เขาฮานุกูยังได้บอล โอ้กลางซาร่าไม่วิ่งขึ้นมาวะ เคลียร์มาก่อนครับมาที่โดกู แล้วรีบันโดได้บอล โอ้โหยังไม่ได้ครับลูกนี้ <coughs> เราค่อยๆเดินเกมไปครับ อ้าวไม่ปิดเตโออย่างนี้สวยนะ เขาฮาโนกู อู้คิมิด คิดอะไรเพลินไปหน่อย เอาละครับ เจอคิมิแจเคลียร์ไป ฟาสโก้ โอ้ยเปยังไม่ได้ครับมาที่โดกู แล้วเดอะบอยมาลิเบอรี่ เนสอีกที ซ้ายมาครับเนม่า จ่ายเข้ากลางมาลิเบอรี่จังหวะนี้จะปั่นหรือเปล่า โอ้โห อย่างดีครับบารมีคิวเลเฮอร์ เอาละครับคีมิดจังหวะนี้ตุลาม ตุลามวิ่งตุลาม ลูกนี้แหละเดี๋ยวโอ้โหไปเข้าหัวเปเป้ว่ะแต่ยังได้สกอร์ครับผม ตายครับเปเป้ โอ้โหตุลามแม่งออกลูกขี้เกียจซะงั้นครับ โอ้ไม่วิ่งเลย เนเวสมาที่นูนเยส ปาตินี่โอ้โหนูนเยสมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องออกมาตัดแล้วโอเคเลเฮอร์ครับ โอ้โดนกลางบุกไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้ พลาดพลาดพลาด มาแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่เราไม่ซีเรียสนะผม ขวาไป โอ้แม่งเพิ่งขึ้นนำได้ไม่กี่นาทีนะครับผมโดนอีกแล้ว อุ้ยสวยสวยสวยเนี่ยมากสวย ลิเบอรี่ ใช่วะ ไม่ใช่ลิเบอรี่ไปเคนวอเออร์แล้วนะ โอ้ โอ้ซาร่า การให้มันเล่นต่อครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วติดโทนี่ดำ โอ้มาเทอุสยังเอาไม่ได้ครับ เอ๊ะเอ๊ะจะแทงเปล่าจะแทงเปล่า รู้ครับแต่ทำอะไรไม่ได้ เอาครับจังหวะนี้ตุลาม ยิงหนึ่งแอดซิดหนึ่งด้วยโอ้โหเอ็มบัปเป้ โอ้อยากยิงเองอยู่นะเมื่อกี้แต่ น่าแอสซิสน่าจะดีกว่านะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น <coughs> นะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวตัวเปิดตัวโหม่งนะครับผม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อืม จัดไปโรดิโก้แล้วก็ เคียซ่า ลาลูน่า จะเอาหมดแล้วครับ มาครับ กี่วิสุดท้ายเนี่ย เปลี่ยนลงมาก่อนนะผมเผื่อไม่ได้โทษเยอะนะ ผมมองไม่เห็นนะครับ ทด เหลือสองนาทีสุดท้ายครับและต้องการสกอร์ หนึ่งประตูครับผมจังหวะนี้ ซึ่งผมว่าไม่น่าเป็นไปได้แหละน่าต้องจบด้วยผลเสมอครับ เอาแล้วมาเข้าทางยังยังครับ โอ้ โอ้จบแล้วครับ เอา ไปครับเสมอครับผม แม่เราไปพลาดจังหวะนี้ครับผม โอ้เราคุมกลางไม่ดีสำหรับตุลาผมคิดว่าดีอยู่ครับผม ดีดีดีมากเลยครับ ใครที่อยากเล่นครับผมก็ไปสุ่มมานะแค่นั้นแหละ